อ๋อไม่ได้ค้างหรอ
กลางอ่ะ
ขวาล่างมาเข้ามาอัดอีกเดินมาอีกขวาล่างเดินมาให้ถึง ขยับขึ้นนั่งขวาบนนี้เดินขึ้นขวาบนเดินขึ้น ขวาบนขึ้นมามองทางบอลขวาบนเลยอย่าล่างเอา เตะในกลุ่มตัวนึงยืนแล้วต่อยดิ ต่อยดิ
เข้าอยู่หน่อยขวาบนอ่ะ
ขยับมานี่ขยับมานี่ขวาบนอย่าล่างมาเอาให้หมด โอเคครับ ไหนโบออกซ้ายไปไหนไหนโบออกด้านซ้ายไปหน่อยดิ ดันลงไปต่อยไปเลยอย่าทำใครอ่อนนะ เตะซ้ายตัวนึงเห็นเปล่าตายแล้ว เดี๋ยวไปดิเนี่ยเดินมานี่เดินมานี่อย่าเตะ เนี่ยอัดลงไปเลยเนี่ยเต็มๆเนี่ยหมดอยู่แล้วอย่างเงี้ยมองเรื่อยต่อยเลยต่อยเรื่อยๆไม่ต้องเล็งเลยก็ได้แบบเนี้ย ถ้าเห็นตัวไหนเข้ากลุ่มมาค่อยเอาในกลุ่ม เอากูดันลงไปให้สุดให้เอาต่อยเนี่ยไม่ติดโคนไม่ติดเลยเนี่ย เอาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ไอ้บอยเอ็กมาจากไหนเดินไม่ได้
ไอ้สัตว์ลืมแบบสมบูรณ์แบบ ไอ้ใครโยนตายวิ่งให้โยนกลุ่มอันหนูวะกูโยนตายวิ่งมาวะด้านล่าง แต่ตอนนี้นะ มึงกดปิดโยนออกกันดิ ตรงล็อกไอเทมอ่ะ ได้แล้วได้แล้วโบต่อยไปมองต่อยซ้ายเรื่อยๆดิอย่าเข้ากลุ่มได้โคนซ้ายขึ้นไว้หน่อย ดึงเรากลับมาไหนกลับมา ขยับขึ้นกลางบนนะเว้ย เอาแถบออกลูกเสา ไปกลางบนวิ่ง ขวาไม่กี่วะไปดันมาขวามาวิ่งไป ไหนวิ่งไปเลยเจอแล้วโบเลยวิ่งไปโบเลย อยู่ด้านล่างๆเลยนะเว้ย อย่าขึ้นไปสูงอย่าขึ้นไปสูงนะค่อยๆเคลียร์เอาแค่ถึงพอเราหน้ากลุ่มเราหน้ากลุ่มก่อนตอนเนี้ย หน้ากลุ่มซ้ายไปกูแรมแรงอยู่หน้ากลุ่มที่ต่อยเลยโลกมาแล้วโลกเอาโลกให้ก่อนขยับลงล่างนิดนึง ขวาล่างนะอัดไปขวาล่างมาต่อยไปซ้ายอ่ะตัดแลนหน้าให้หน่อย
ไม่มีแรง
ตัดแลนตัดแลนไม่มีที่อะไรแลกลุ่มมาเลยเนี่ย ขวาล่างไว้นะอย่าเดินออกอย่าเดินออกอย่าเดินออกอัดไว้ขวาล่างอ่ะ
มันโดนหลัง
ค่อยๆต่อยไป ต่อยในกลุ่มเหมือนนี่ไหนสองตัว เนี่ยยืนไม่ไว้ยืนไม่ไว้ต่อยไปตามขยับดึงขวาขึ้นมา ติดขวาขึ้นมา อย่าไล่ต่อไปตามไปตามลงมาไล่ซ้ายเวทไป วิ่งมาดิ นี่ซ้ายเวทอยู่ด้านล่างนี่เฮ้ยเตะในกลุ่ม ต่อยไปซ้ายด้านล่างต่อยไปเรื่อย ลงมายัง เดินไปเอากุแลใส่หน้าไว้ให้ต่อยต่อยเนี่ยต่อย เอากุแลหน้าให้ต่อยต่อยกุแลหน้าไว้ให้ต่อย แดนติดไว้อยู่นะไปต่อยไปต่อยไปเรื่อยเลยสแตนบายเรื่อยต่อยไปเข้ามา โบหน้ากลุ่มนี้มึงแลนหน้าออกนะ ต่อยไปทั้งสองต่อยไปเรื่อยไหนโบคันหน้ากลุ่มพอไม่ต้องโบลึกหรอก ตีไป ขอเบสหน่อยขอเบสไปหน่อย หวาน ต่อยไปซ้ายอ่ะเดี๋ยวก็หมด เล็กได้เล็กใช่ไหมนะ มันไม่หมดสักทีวะ เดี๋ยวไว้หน่อย เฮ้ยข้างบนมีคิวมาป่ะดูดิ
ครับ
แต่มาไหนกลับมาไหนกลับมาไหนกลับมาก่อนอัดล่างมาอัดล่างมา อัดล่างมาขยับขึ้นขวามาเอาคาตาเสกหน้าเนี่ยต่อยต่อยหน้าฟรีออนต่อย ขยับขึ้นไออาร์จะ
ไออาร์เนี่ยไออาร์เนี่ย
กลาง ดันขึ้นดันขึ้นอีกดันขึ้นอีกแหลนหน้าให้หน่อย
มือหน่อยมองมือหน่อยโต๊ะมือมาโต๊ะ
ติดด้านขวาตรงมุมเอาไว้เลยกูย้ำแรงในกลุ่มเองนะ ต่อยไปโบนะต่อยไป แลนในกลุ่ม อย่าตามอย่าตามอย่าตาม เฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยตามตามตามจะหมดแล้วตามตามเลยตามเลย อันวิ่งเอาแดงอ่ะเอาเคิร์ฟไปยิงเลยเอาเคิร์ฟยิง
เดี๋ยวไปดู
เดินขึ้นไปไล่ไปต่อยให้ถึงเอากูแลเปิดหน้าให้อยู่มึงตามกูให้ทันหน่อยเลยไม่งั้นถ้ากูมันกูจะตายเอาไปด้านนอก
มาแล้ว
เฮ้ยลงมาลงมาลงมาไหนหน้าวาร์ปไหน ไหนแต่ เอาเฮต้ก่อนเอาเฮต้ก่อนเน้นเฮต้นะติดขวาไว้วิ่งติดขวาติดขวาอย่าทะเลาะด้วยเฮต้อย่างเดียว เฮต้คิวเขียวด้วยอย่าต่อยมั่วนะ ติดขวาไว้ติดขวาไว้ เดินออกขวามานี่ขวามานี่วิ่งมาขวานี่วิ่งออกมา อ้อมขึ้นมาเนี่ยต่อยบนต่อยต่อยบนต่อย ดีเยอะดีเยอะดีเยอะ
หน่อยมองมือหน่อยมอง
นี่ติดขึ้นมานี่ขวาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ดันเฮ้ยมึงดูฝัดหน่อยดิ เอาให้หมดเอาให้หมด หมดแล้ว เดินซ้ายเดินห่างๆไว้เดินห่างๆไว้อะ มองมันเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวก็หมด
ต่อยค่อยๆต่อยไปวิ่งออกวิ่งออกต่อยไปเต็มเลยอ่ะ
ไอ้บูมเบสกูหน่อยดิกูไม่ได้เบสเลย
ล้อมาซ้ายมา มาเรื่อยเดินมาเรื่อยอย่าแรงทับอย่าแรงทับ ทางบนทางบนแล้วหยุดต่อยเคลียร์ซ้ายไป เลื่อนล่างไปด้วย เคลียร์ซ้ายไปเรื่อยเคลียร์ซ้ายไปเรื่อย ไหนหน้ากลุ่มไหนหน้ากลุ่มก่อนเอาไหนหน้ากลุ่มก่อน เวทไอ้กีตาร์เวทไปถึงด้านซ้ายเลยเวทไปดูหน่อยดิ คุณไหลไปไหน เดี๋ยวไหนหน้ากลุ่มไหนมองเคลียร์ในกลุ่มก่อนมองเคลียร์ในกลุ่มก่อน ฟังขยับซ้ายมาซ้ายขยับมาซ้ายมา วิ่งมาวิ่งมาฟอโจฟอโจด้วยไปซ้ายสุดเลยซ้ายสุดแล้วเคลียร์เลย เข้าไปซ้ายสุด
โอแลนตายแล้ว
ปิดแลนด้วยไม่เปิดแลนนะปิดแลนให้หมดปิดแลนให้หมด อีวิวด้วยใครใส่อีวิวถอดเลยนะเปลี่ยน ขวาไว้หน่อยอ่ะ คูแกนเห็นไหมสเปลไว้อยู่ไอ้แป๊ะแป๊ะช่วยแป๊ะ ขวาต่อไปเรื่อยอย่าให้มันเข้ามาง่ายอ่ะ
ไหนอะโบค้ำขวาไว้เนี่ย
คูแกนในกลุ่มคูแกนในกลุ่ม
ขวา
ไหนโบคำไว้ด้านขวาต่อไปเรื่อยอย่าให้เข้ามา
ไม่รู้แกจะว่าไง
เนี่ยเห็นป่ะเหยียบมาอีกนิดนิดมาตรงนี้สัตว์บนเนี่ยต่อยไปดิ
จะถามว่าเต้ย ทำได้ไหม
ต่อยไปครูแกนั่งกลุ่มงงหลงเหลออ่ะเสียเพื่อนแล้วต่อย
เร็ววะเนี่ยกูเร็วแล้ว
ติดขวามาขวาขึ้นมา
แตกแล้ว
ขยับขวามาขวาเลยเดินขวามาช็อกอ่ะเอาแม่งเลยสัตว์ขย้ำที่ช็อกเอาดิเอาดิไม่ไหวอะแม่เอาเลยพืบเดินมา เล็งช็อกเลย
ต้องตบไปโคเร็วกูตั้งห้องแล้วเนี่ยตั้งห้องแล้ว
จัด อยู่ด้านล่างไว้อย่าไหนอย่าวิ่งขึ้นไปทับเยอะอย่าวิ่งขึ้นไปทับเยอะมันโดน damage คิวใคร เอามาเน้นช็อกเน้นช็อก ดันออกดันออกออกมาออกมาเดินออกมาหมดแล้วออกมา
มาพอไปโค
อย่าคาตาโน่หยุดฟอโจไว้แตกเยอะฟอโจไว้ เฮ้ยกูไหลด้วยเพิ่งกูไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะ มองไหนไปโบขวาไว้โบขวาไว้ตัดแรงขวาออกต่อยไปขวากูไม่แรงด้วยในกลุ่มอ่ะเข้ามาต่อยด้วยเล็กต่อยถ้าเข้ามาในกลุ่มอ่ะ
ทับเวทโหลดที่ตีอยู่ข้างล่าง
ขยับขวาไปขวาไปอีกไหนบนครับเวทไปยืนบนบนนะบนบนนะอย่าลงไปเยอะนะ โบไปซับเวทอ่ะ ด้านล่างโบลงไป ยืนตั้งกลางบนเลยกลางบนแล้วต่อยล่างไปเรื่อยทำบอลต่อยไปเรื่อยเลยไม่ต้องเล็งหรอก เน้นซับเวทเอาให้หมดเป็นกิวๆไป ขยับมาอีกนิดนึงขยับมาอีกนิดนึงซ้ายบนไหนไปโบด้านซ้ายบนเนี่ยไปอัดที่ตีเนี่ยโบเข้าไป ปิดเอฟเฟกต์ก็ได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวกูบอก โบไปเรื่อย โบไปโบไปลบลบลบลงมาลงมาลงมาเสร็จอยู่
ขวาบุกขวา
ฟังขึ้นบนขึ้นบนวิ่งขึ้นกลางบนดิ ถอยเข้ามาเลยไหนเข้ามา กูแลรับอยู่วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาแลรับไว้อยู่ ขึ้นมารับอยู่รับอยู่
ขวาหน่อยจะเดินไป
ไหนโบล่างนี่ไหนโบล่างไหนโบล่างโบขึ้นมาอย่าโบไว้โบไว้อย่าขึ้นมองต่อยตัดแลไปเรื่อย อย่าขึ้นกลุ่มได้นะตัดแลไปเรื่อย อีก ขยับไปซ้ายนิดนึงดิ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพออยู่แค่นี้พอต่อไปอย่าขึ้นมา
มาไล่หน่อยดิมองอ่ะ
วิ่งมาด้านขวาดิโยกมาด้านขวาดิตรงเสกไอ้ต้นอ่ะ
มิ้นทำอะไรอ่ะมิ้น
ขยับมานี่ขยับมานี่ตรงๆเลยเดินลงตรงๆต่อยล่างนี่ต่อยมึงไปไหนไอ้เ
เดี่ยวคาตาแด้วะโคตรน้อยเลย
เอาดิขาตาเนี่ยเอาเลยไปยัดมันไป
โอ้แหลกอะเล่นไม่ได้อะ
ปิดเอฟเฟกต์ดิปิดเอฟเฟกต์ดิไม่แหลก ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมา ไหนไปที่ต่อยไปกลุ่มมันอะเสกไป ขยับมาอีกขยับมาอีกอีกยืนแรกทำไมโคนโคนขอโคนกลุ่มมันโคนไออาร์ต่อยอาร์ดิ เออเลื่อนไปกูแกนลงเข้าไปแกน
มันโดนเอ็นดีนะ
เออแต่แรงเรื่อยแต่แรงเรื่อยอย่าให้มันทับวิ่งออกซ้ายเดินออกซ้าย
อยากเดินขึ้นมากลางบนเนี่ยเดี๋ยวกูรอรับเดินขึ้นมากลางบนเร็ว เดินขึ้นมากลางบน
กูปวดหลังอยู่ เออกูมาแล้วกลางบนมา ออกด้านขวานิดนึงออกด้านขวานิดนึง เออต่อยไปต่อยไปโคนไว้ต่อยไป
มึงขยับขวาแล้วดักมันเนี่ย
ยืนตั้งยืนซ้ายต่อยไหนโบคำไว้ต่อยไปซ้ายเอออา
คิวหมดเลย
เออ ต่อยไปใหญ่ขึ้นมาในกลุ่มตัวนึงดีต่อแล้วไหนอ่ะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นต่อยไปซ้ายเออต่อยเรื่อย ตั้งไว้เว้ย เออเคลียร์ซ้ายไปเรื่อยเคลียร์ซ้ายไปเรื่อย หมดเลยเฮียไม่หมดก็เฮียวิ่งมาอย่างงี้
ออสมันบวกกับมอส
ตอนนี้มึงแหลกกันใช่ไหมไอ้บุ้มโดดไปหลังลงไปที่เหลือเดินออกมาเร็วกูเปิด safety ไว้ ต่อยต่อยต่อยไหนตามเข้าไปไหนตามไปก่อนไหนตามเข้าไปก่อน กูรอตามอีก เออต่อยไปบินออกมาขวาวานิดนึงสัตว์เบน เอออาจจะต่อยตามออกอีกตามมันออกมาอีก ไอ้เหี้ยด่ามันต้องด่าไอ้สัตว์ต้องด่า
พีจีต่อ
อย่าไปไหนยืนหน้าวาร์ปไหนโบหน้าวาร์ปไว้มองออกมาด้านขวานิดนึง
ไอเน็ตเนี่ยไอเบน
ไปลงไปไหนลงไปก่อนเลยวิ่งลงไป ยืนห่างๆไว้ยืนห่างๆมันไว้ยืนห่างๆไว้ทิ้งระยะไว้หน่อย เสกเออเสกฉีกขวาไปเลยไอ้ฉีกซ้ายไปเลยดันลงมาดันลงมาอีก ลงมาอีกนิดนึงนิดเดียว แค่นี้พอแค่นี้พอ ไอ้ปูพงศิษฐ์อะต่อยไปในกลุ่มต่อยเอาในกลุ่มก่อนนะมอง เจอในกลุ่มไปก่อน เอาไว้ไอ้ ตังขยับมาไปขวาล่างไหนโบไม่อยู่ขวาล่างดูเราไปตั้งไปตามมาตามมาเดินมาดูแลเราไม่อยู่ตามมาเดินมา ขวาล่างนะ ไป เคลียร์ในกลุ่มไปเคลียร์ในกลุ่มไปไอ้ เสาแถบไปเติมนี้ รีบเคลียร์ไปขยับออกซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงตรงเสกไอ้ป้อมอ่ะมานี่เสาเป็นเนี่ย นิดเดียวพอนิดเดียวพอ ก็ค่อยเคลียร์ไป มองเล่นไอ้นี้ก่อนนะ
เพื่อน เพื่อน
ไอ้แซมแซมตัวแซม ปิดเอฟเฟกต์เล่นก็ได้ถ้าแหลกอะตอนเนี้ยเดี๋ยวกู
โอ้เยอะว่ะ
เติมไปเติมไป
เก็บเฮียโกลเด้นฟลาเวอร์ดิเฮียเสือกเนี่ยไอ้สัตว์
ขวาล่างไว้อะมึงยึดขวาล่างไว้เรื่อยๆอ่านขวาล่างไว้ตลอดอะให้มองออกต่อไป
มองเก็บในดงก่อนอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ขวาล่างก่อนนะเว้ยขวาล่างเดินนะ
ขยับสายมาตรงกูได้ป่ะเนี่ย
กูลาแล้วกูลาไปมาวิ่งสายวิ่งโอ้โห ต้นกูว่าไม่ใช่แล้วยืนไว้เก็บในกลุ่มก่อนหยุดไม่เดินไม่เดินหยุดหยุดหยุด เก็บในกลุ่มไปจะได้ power อะไปขวาล่างกลับไปขวาล่างกลับมากลับมา กลับมาขวาล่างปิดแรงก่อนนะเพื่อนกลุ่มเดินลงกลุ่มเดินลงกลุ่มเคลียร์เลยจะได้ power อะ ปิดแดงกับปิดสเปนไว้อยู่ ในกลุ่มในกลุ่มเห็นเปล่าพี่สาวอ่ะ ต่อยมันนี้ชื่อพี่สาวอ่ะเออ กูเปิดแรงนะ ฟังไหนไปดันซ้ายก่อนดันซ้ายก่อนดีกว่าดันซ้ายมา ได้โบไปไหนโบไปเลยโบไปเลยโบไปเลยกูเฮียโบไปเลย ติดล่างไว้นะ
โอ้ยแม่
โบไปก่อนโบไปก่อนไปถึงธงอ่ะถึงธงแล้วหยุดหยุดแค่ธงพอ ธงแล้วตั้ง
แซดมา
ไหนโบซ้ายไว้โบซ้ายไว้โบซ้ายไว้ซ้าย นี่เดินเดินตรงกลางเลยตรงกลางเลยเดินง่ายเลยอัดก่อนนี้อัดก่อนนี้รวมก่อนรวมก่อน ดันเดินต่อเดินเลยรวมแล้วเดินเดินต่อเดินต่อเดินให้เป็นกลุ่มอ่ะข้างหลังเดินนี่ เออเดินไปต่อไปเรื่อยด้านหน้าต่อไปด้านหน้าอยู่ต่อไป ถูมันดีแล้ว ขยับลงล่างขยับลงล่างขยับลงล่างวิ่งขวามาวิ่งยาวเลยหมองโดด
ก็
เออถอยไปย้อยไปยืนลงเวทไว้ด้วยเลยทงบนวิ่งขึ้นทงบนอ้อมขึ้นทงบน
แม่
ไอ้เหี้ยมันตามอ่ะ ทงบนก่อนทงบนก่อนหยุดนะเว้ยทงบนแล้วหยุดนะเว้ยไอ้ใต้ออกมาอีกแล้ววะ
ไม่ออกไม่ออก
เคลียร์ล่างก่อนเคลียร์เลยเคลียร์เลยเลยเคลียร์เลย เดินซ้ายมาดิวิ่งซ้าย
เอาเรา
มันออกแน่เลยวะเดินซ้ายมาดิเออตั้งแค่นี้พอ ค่อยๆเคลียร์ไปใจเย็น กูมึงต้องโอ้โหเหี้ยมึงไม่ได้นี่หว่าฟอโจไว้ด้วยฟอโจไว้ด้วย
เดินที่นี่เหรอปะ
ตอนโตไปที่ไปไม่ได้
ไปยิงยิงกับยิงกับยิงกับยิงยิงมัน
แลมาแล้ว โอ้โห
ไอ้เหี้ยเจอเพื่อนที่ขอบแรงมันเดินเวทอยู่นี่หว่าเคลียร์ขวาวันนี้ไหนไปก่อนเลย
ที่บัวขวา
เดินมากูแรงเฮียให้วิ่งขึ้นมา เคลียร์ไปค่อยเคลียร์ไป
กูแลหน้านะ กูแลหน้า
เออไปช้าๆด้วยค่อยๆเดินช้าๆด้วยอย่าวิ่งทะลักเข้าไปเลยนะค่อยๆดันไปเก็บเป็นแถบๆไปอ่ะ
โห ต้นกลางคือเนี่ยต้นไม่มีแลนแล้วใช่ไหม
ดันไปอีกดันขึ้นไปอีก
แลนนี่กูแลข้างหน้าเนี่ย
ขวาไว้ไปขวาหน่อยเออค่อยๆดันขวาขึ้นไปเรื่อย ช้าๆนะช้าๆนะไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยทิ้งยาวๆไปเรื่อยมองอ่ะ ขึ้นไปต่อไปโคนนี้ขอโคนขวาบนหน่อยขวาบนโคนหน่อย ตัดแลนโคนขวาบนอ่ะโคนเออดีเต็มโคนแล้วตัดแลนเรื่อยๆเคลียร์ตั้งแค่เก็บเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเดินขึ้นขวาบนนี้เดินขึ้น มองเดินขึ้นก่อนขวาบนเดินขึ้นมา
เขาวิ่ง
ติดขวาขึ้นมาอีกติดขวาขึ้นมาเลยติดขวาขึ้นบนมา
เขาวิ่งมา
เออมันอยู่ด้านขวาใครอ่ะเดินขึ้นมาเลยกูรอรับพี่อยู่วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาก่อนโอ้ยเย็ดแม่กูได้ไฟเวอร์
หลอกลอง
ไอ้สัตว์เอ้ยติดบนไว้ติดบนไว้ขึ้นมาบนให้สุดขึ้นมา ขึ้นมาให้สุดมาให้คิวเลย มึงยืน ไหนบนสุดอ่ะขึ้นมาขึ้นมาให้คิวดิมึงอยู่แค่นี้แหละบนสุดกลางบนอ่ะเก็บไปในกลุ่มอ่ะ อย่าเพิ่งวิ่งไปนะไหนยืนโบไว้ในกลุ่มก่อน ไปขวาได้มา ขวาเดินมา เออไปเคลียร์ไปเอาให้หมด ขวาล่างพอ ขวาล่างเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขึ้นมากูเนี่ย
เอาละ เอา
ซ้ายมา
ขึ้นมา
มา
เดินซ้ายมาเดินซ้ายมา
ตรงกูเนี่ย
นี่ซ้ายนี่ เอ้ยใครมันแค่อะไรวะ เดินมั่วเนี่ย รอแป๊บนึงนะ ติดบนมาดิ ติดบนขึ้นมา ต่อครับพี่มาเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิไอ้สัตว์ใครให้มือบวก ยืนห่างๆด้วยห่างๆแล้วต่อไปเอา ทางนี้มึงต่อย24ด้วยลงไปที่24อ่ะ ติดบนไว้นะติดบนไว้นะ ข้างหลังเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นหน้ามาหน่อยมันตบแรงข้างหลังอ่ะ เออลงไปที่24อ่ะ หมดไหมไอ้สัตว์ สัตว์เรามานี่สัตว์บนสัตว์บน
เดียวความจริงไม่บอล
เออมันไม่คุยกัน
ร้อง ไอ้มันกลับมาเอา JWC ได้วะ
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเร็วๆข้างหลังก็เดินมาหน่อยเดินมาค้ำกูหน่อย ต่อยไปเน้น24อ่ะ ไอ้แถบล่างด้วยมองต่อยล่างไปด้วย เอ้ย ขวามาดิ
อยู่ขึ้นแบงค์อยู่ขึ้น
เดินขวาก่อนวิ่งขวาก่อนขวาเดินไปก่อนเดินขวาก่อนอย่าเพิ่งใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไหลไปกลุ่มมันว่ะเอ้ยไปเอาขวาก่อนขวาล่างก่อนดิไปขวาล่างก่อน เอา24เอา24นี้ก่อน
โอ
ปล่อยไปออสกับหมอแล้วปล่อย้ไป
ออสปล่อยไปโบแม่งตายตรงนี้แค่เดินแตก
ตามมาวิ่งมา แต่นี่มันจะเข้ากู ถึงธงด้วย
ปล่อยด้วยวะ
ถึงธงเอ้ย24 24 24เอา24เอาต่อย ไหนไม่ต้องไหนไม่ต้องไหนไม่ต้องไหนยิงหน้าหน้าไว้พอโบหน้าหน้าไว้พอ ไปกลับมากลับมากลับมาเอาแค่ดันมันออกไปเอาคิวล่างดีกว่าน้ำเงินเนี่ย เดินลงมา ไปเนี่ยไหนไปเลยเฮ้ยเวทดิพี่จ่าลงมาเวทดิเวทถึงเวทถึง
เยี่ยมอ่ะ
ขวาบนเลยเอาขวาบนก่อนนะ รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ไปแล้วไปแล้วเว้ยลงแล้ว
เออรีบเคลียร์เล็กเลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์
ลงมาลงมา
ตั้งถึงธงพอนะแค่ธงพอนะเว้ยรีบเคลียร์เลยเอาให้หมดจะหมดแล้ว
ขอ
เอามองเก้าแบบหน่อย
วางขอบี้หน่อยขอบี้หน่อย
เดี๋ยวเราหมดหมดเออหมดหมด
ขอบี้หน่อย
เดินไปขวาบนมาขยับมาขวาบนนี่มานี่นี่นี่สัตว์เดินกูบีบแรงเล็กนะอัดเข้ามาข้างหลังเดินมาเอากูแลเราให้เดินมา เดินมานี่มึงกูเลยมึงเดินมานี่อะไรนอ ไปดันขวามาจอนนี่ต่อ
หลังเดินนี่ โดดลงขวาบน
จอนนี่ต่อจอนนี่ต่อ แค่นี้พอแค่นี้พอไหลลงไป ไหลลงไปกูแลนหน้าให้เอาไหลลงไปก่อนลงไปให้หมดไหนอ่ะกูดึงไหลหน้าออกนะ ตัดไหลหน้าดิตัดไหลหน้าดิกูบีบแรงต่ำขึ้นมานะ ดัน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 ทางอยู่ ขยับมาอีกขยับมาอีก นี่แค่นี้แค่นี้พอ ต่อยไปซ้ายต่อยไปยันไปเรื่อย
ดันขวาดันซ้าย
ไอ้เต่าแถบซ้ายเยอะแถบซ้ายอ่ะอย่าให้มันอ้อมเข้ากลุ่มมาแถบว่าเออตรงนั้นอ่ะเออแถบมันยิง
บอสมึงตีปะเนี่ย เบนมอสมึงตีเนี่ย
ไม่
ไม่เล่นไม่เล่นหมอนไม่เล่น
เอาหน้าไปหน่อย
รีบต่อยเลยในกลุ่มรีบต่อย
ไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย
มองตัวไปกินแบบนี้มองอ่ะ
หายยัง
ดาบบ่อยที่ไหนวะ
ขึ้นดาบบ่อย
นี่ไงมอง
ไอ้ฟังดู เอาบ้านเนี่ย
เดี๋ยววิ่ง
มึงยืนซ้ายหินไว้ซ้ายหินไว้แซนไปต่อยไปบนหินนะต่อยไป มันจะหมดแล้วฟอโจด้วยฟอสมาทำพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
ไม่แตก ไม่แตก
ต่อยไปต่อยไปขวาต่อยไปเรื่อย แซนไปต่อยไปต่อยไปเดี๋ยวกูแก้แรงเองบนหินอ่ะต่อยไป ดูเสกด้วยดูเสกด้วย
NB หน้าบ้านบาย
ไอ้วิสาเนี่ย แต่ไม่มี
ต่อย
ไอ้เสก
คิว
ไป
อยู่วะ
เหรอ
แซนไปแซนไป
เขียวอ่ะ
กูลบแรงอยู่ดูโมไว้
แต่
บูมไปรอหน้าบ้านดีกว่ามั้ง
แซนไปแซนไปเตะไปแซนไปเรื่อยต่อยไปบนหินแล้วมองเชียร์ไว้หน่อย
ขี่ไม่มี
แตก
ทันอยู่แน่ อยู่ว่า3 นาทีโอ้ย3สบาย ไปเลยไปเลยไปเลย
แต่ว่าบอกนะ
ไปเว้ยไป โอ้โหซอยหินเลยซอยเลยซอยเลยหินเนี่ยซอยเลย
กูแลนะเบน
มึงแรงไปมึงแรงไปเดี๋ยวกูช่วยดิแรงไปแรงไป
แต่ว่าบอก
แรงไปแรงไปดิที่อยู่แรงไป ไหนมีคนตีอยู่ปะเนี่ย
ตีเยอะเลยอ่ะ
ตีอยู่ เดี๋ยวตีคนอีกนะไอ้สัส
แตก
แถบ ของมาของโดดมาแล้ว
ลงเวทไว้ลงเวทไว้เยอะ
แถบซ้ายขวาเยอะๆละเต๋า
จับเอ้ยโดดไปแล้วโดดไปแล้วดีแล้วต่อย
สองตัว
ต่อยไปหน้ากลุ่มต่อยซัดหน้ากลุ่มซัดเลยซัดหน้ากลุ่มซัด2 นาทีซัดซัดดิซัดดิหมองมึงยืนรอเหี้ยอะไรอ่ะ เอายังไม่ซัดอีกซัดไป เดี๋ยวไม่ต้องเดินด้วยต่อยไป มันวิ่งมาก็ต่อยไป
นายที่สองตัวนายที่สามตัว
ไหนโบหน้าวาไว้ไหนโบหน้าวาไว้ไหนหน้าวาไว้อย่าเดินไหนหน้าวาไว้
เป็นนายที่สามตัวเป็นนายที่สามนายที่สามตัว
มันวิ่งมาต่อยไป มองไปเคลียร์มองไปเคลียร์
เตะกลับไปอีกเตะสองตัวบิลลี่กับโอเคอะไรทีก็ไปเลย
แลหน้าวาแก้หน่อยแก้แลหน้าวามองต่อยไปยืนต่อยไป แถบซ้ายเยอะแถบซ้ายเยอะ กูปิดแรงกลุ่มก่อนนะเดินเวทบอกนะ
ต่อมองสองตัวที่หินนะเร็ว
ต่อยไปต่อยไปไม่หลุดต่อยไปไอ้เต๋าแถบซ้ายเยอะเต๋าแถบซ้ายยาวไปเลย มองไม่ต้องสนใจซ้ายเอาหน้ากลุ่มก่อนเตะหน้ากลุ่มสเปลแรงวิ่งมันจะแรงกูสเปลอยู่
กูเปลอยู่กูเปลอยู่
เป็นดึงไปเปล่า
เห็นเปล่า
แล้วนี่
ต่อยดิ ยังบุญยังไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงเสียได้ไม่ต้องดึง กูปิดแรงไว้อย่าแรงอย่าแรงในกลุ่มอย่าแรงในกลุ่ม
พี่ดามาแซงหินหน่อยพี่ดา
มีมองฝั่งหินอยู่อ่ะ
เตะหน้ากลุ่มเตะหน้ากลุ่มต่อยดิมันจะแรง พี่หินเยอะเหรอ ต่อยไปต่อยยังไม่ต้องเดินยังไม่ต้องเดินมองแบ่งไปเคลียร์หินดิ
เต็มเลยนะเนี่ยเบน
มีคนแก้แรงหินป่ะ โอ้ยเคลียร์ได้เฮียสบาย
หลับเยอะหลับเยอะ
เซฟไว้อะต่อยไปต่อยไปเสกอย่าให้เสกหลุดอ่ะ นี่ไปแฟนหินหน่อยไปแฟนหินหน่อยไม่มีเสกหลุดไม่เป็นไรหรอก ไอ
เฮ้ยโคแก
ไป บ่ายคนไปดิไอ
โคแกในดงอะ
แฟนไปดิ
โคแกในดงไอ้เหี้ยเอาดิ
เนี่ย ธิดาเดินไปไหน
จะลั่นกันทำเหี้ยอะไร
40 วิ
หาให้กูเลยดิ
อยู่แฟนอยู่ ไม่หลุดไม่หลุดจับดีๆจับดีๆไม่หลุดใจเย็นใจเย็นไม่ตายใจเย็นมึงยืนไว้
ไม่แตกแล้วอย่างเงี้ย
อย่ามึงไปแวกมึงยืนที่เดิมมึง มึงเดินทิ้งกูหมดเลยมึงให้กูยืนดิกับใครอ่ะพ่อ
I'm going through it every time that I'm alone. And now I'm wishing she pick up the phone. But she made the
เออหมดแล้ว
wanted to move on.
ดึงแล้วกูดึงแล้ว
And I was thinking about
<laughs>